สวัสดีค่ะ ชื่อรัศมีสายทาน New Series World ชื่อเล่นว่าตาต้าค่ะ อาชีพตบหน้า Face Slapping Natural com คราวนี้นะคะตาต้าอยู่ที่สะพาน Golden Gate นะคะ ข้างหลังนะคะเป็นสะพาน Golden Gate นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของซานฟรานซิสโกนะคะ ถ้าเห็นต้ายืนอยู่ที่นี่นะคะ และแต่งตัวจัดเต็มอย่างนี้ นั่นหมายถึงว่าวันนี้ ต้าต้องการจะมาแถลงการอย่างเป็นทางการในทุกๆเรื่องนะคะ ที่ต้ามายืนตรงนี้นะคะ และวันนี้นะคะต้าจะมาแถลงนะคะเกี่ยวกับนามบัตรใหม่นะคะ นามบัตรที่ฉลองความยิ่งใหญ่ของร้านของตาต้ากับคุณมาวินนะคะ ของ Face Slapping Natural นะคะ นี่เลยค่ะ นามบัตรของตาต้าเองนะคะ นี่นะคะเป็นรูปก่อนและหลังนะคะ ด้านซ้ายนะคะเป็นรูปที่ต้ารับปริญญาตรีนะคะ และด้านขวาคือหลังตบแล้วนะคะเป็นรูปแบบที่รับปริญญาโทนะคะ ห่างกัน สิบ ปีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าต่างกันไหมคะ และเล็กลงด้วยใช่ไหมคะ หน้าดูเด็กขึ้นด้วยนะคะ และชื่อร้านของเรานะคะ Face Slapping Natural เบอร์โทรศัพท์ เจ็ด แปด หนึ่ง หก สาม สอง แปด ห้า แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง หก สาม สอง แปด สอง สอง แปด สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สี่ สี่ นะคะ และเว็บไซต์ face slapping natural dot com นะคะ นี่นะคะคือนามบัตรเดี่ยวของออต้านะคะที่ออกแบบใหม่นะคะ และอีกอันนึงนะคะ คือนามบัตรคู่นะคะ นี่นะคะเป็นรูปของต้ากับคุณมาวินนะคะ และตรงที่เปลี่ยนก็คือ Thailand Face Slapping Natural นะคะ และเว็บไซต์ก็เช่นกันนะคะ เว็บไซต์ face slapping natural dot com นะคะ ซึ่งนามบัตรทั้งสองใบนี้นะคะ ถูกออกแบบโดยพี่กุ้งเขมิกานะคะอาจารย์ออต้าเองนะคะ เป็นผู้ออกแบบให้นะคะ เพราะฉะนั้นนามบัตรนี้มีคุณค่า มีบารมี มีราคา มีความเด่นดังรวยในตัวเองแน่นอนค่ะ ตาต้าขอเก็บนามบัตรก่อนนะคะ เพราะเป็นนามบัตรที่มีคุณค่านะคะ และต้านะคะขอฝากร้าน Face Slapping Natural นะคะ ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ได้ที่ Instagram Face Slapping Natural นะคะ หรือ Socialcam ก็ Face Slapping Natural เหมือนกันนะคะ และใน Facebook Face Slapping Natural เช่นกันค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานของเรานะคะ ได้ตามสื่อต่างๆ ทั่วโลกเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เด่นดังรวยค่ะ